เด็กชายคนหนึ่งสวมชุดเดรสสีแดงเสียชีวิตอย่างลึกลับในกลางดึก โดยร่างของเขาถูกแขวนอยู่ใต้ขื่อ บนหน้าผากมีรอยปริศนา ทั้งมือและเท้าถูกมัดด้วยเชือกอย่างแน่นหนา ที่ข้อเท้ามีตุ้มถ่วงน้ำหนักห้อยอยู่ วันที่เสียชีวิต เขาดันมีอายุ สิบสาม ปี สิบสาม วันพอดิบพอดี หนึ่งในการคาดเดาที่อาจจะทำให้หลายคนขนลุกขนพองก็คือ ว่ากันว่าเกี่ยวข้องกับความเชื่อของลัทธิเต๋าที่เรียกว่าหยางเฉียวกุยหรือการเลี้ยงผีเด็ก คล้ายกับการเลี้ยงกุมารทอง และนี่คือหนึ่งในสิบคดีพิศวงของจีน เด็กชายในเดรสแดง ย้อนกลับไปช่วงเช้ามืดของวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า แม่ของเสี่ยวควางฝันว่ามีชายร่างสูงที่ไม่เคยเจอมาก่อน แอบย่องเข้ามาในบ้าน และเร่งให้เธอกลับไปดูลูกชายที่บ้าน จนเธอต้องสะดุ้งตื่น เพราะเป็นช่วงเดียวกับที่ลูกชายกลับบ้านพอดี เธอจึงเร่งให้สามีไปดูลูกที่บ้านทันที เดิมทีนายควังไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็ไม่สามารถต้านทานเสียงรบเร้าจากภรรยาได้ จึงเดินทางกลับไปในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ก่อนจะพบกับภาพเหตุการณ์อันน่าสะพรึง นายควังเล่าว่าโทรศัพท์ของเขาพังไปเมื่อไม่กี่วันก่อน จึงไม่สามารถติดต่อลูกชายได้ แต่เมื่อไปถึงพบว่าประตูทางเข้าออกหลักและประตูด้านข้างล้วนปิดล็อกอยู่ เขาจึงเดินไปที่ประตูหลัง และพบว่ามันแง้มเปิดไว้อยู่แล้ว ภายในตัวบ้านมีข้าวของระเกะระกะอยู่ แต่เมื่อเข้าไปไฟในห้องยังคงเปิดอยู่ พร้อมกับร่างไร้วิญญาณของลูกชายเพียงคนเดียวของเขา ที่ถูกแขวนอยู่บนขื่อ สวมเดรสสีแดง มีดอกไม้สีขาวติดอยู่ มือถูกมัดห้อยลงมา เท้าที่ลอยอยู่เหนือพื้น ถูกหน่วงด้วยตุ้มถ่วงน้ำหนักข้างๆ มีเก้าอี้ตัวหนึ่งล้มอยู่กับพื้น ภาพตรงหน้าทำให้เขาตกตะลึง และถึงกับต้องทรุดลงกับพื้นเลยทีเดียว ไม่นานนัก ตำรวจจากทีมสืบสวน และแพทย์นิติเวชก็มาถึง นำร่างของเสี่ยวควางลงมาจากขื่อ แล้วถอดเดรสสีแดงออก และพบว่าเขาสวมชุดว่ายน้ำของลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงอยู่ด้านใน จากการตรวจสอบเบื้องต้น นิติเวชระบุว่าเสี่ยวควางเสียชีวิตช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา หรือช่วง สามถึงสี่ พฤศจิกายน และไม่พบบาดแผลรุนแรงตามร่างกาย ยกเว้นรอยกดรัดของเชือกบริเวณต้นขา ข้อมือ ข้อเท้า ชายโครงทั้งสองข้าง และรอยเข็มเจาะบริเวณหน้าผาก นายควังยืนยันว่าวันสุดท้ายที่ได้พบกัน ลูกชายดูเป็นปกติมาก และไม่เห็นสัญญาณเตือนใดๆ ที่บ่งบอกว่าลูกชายคิดจะทำร้ายตัวเอง แม่ของเสี่ยวควางเล่าต่อว่า เธอและสามีทำงานอยู่ที่เขตเจียงเป่ย โดยลูกชายจะมาหาพวกเขาทุกสุดสัปดาห์ เนื่องจากเรียนอยู่ในโรงเรียนประจำของท้องถิ่น ทว่าตอนที่ลูกชายกลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เธอให้ค่าขนมติดตัวเขาไป สองสามร้อยหยวน เสี่ยวควางจึงกล่าวว่าอาทิตย์หน้าจะไม่กลับมาที่เจียงเป่ยแต่จะกลับไปที่บ้านเกิดแทน เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งให้การว่าตอนที่เสี่ยวควางกลับบ้านตอนเย็นวันศุกร์หรือวันที่ สามสิบ ตุลาคม ทุกอย่างดูปกติมาก และเขาควรจะกลับมาที่โรงเรียนในวันอาทิตย์หรือ หนึ่ง พฤศจิกา แต่เขาก็ไม่ได้กลับมา ทางโรงเรียนอ้างว่าไม่สามารถติดต่อนายควังได้ และไม่ได้ดำเนินการใดๆ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของเสี่ยวควัง แม้ว่าบ้านของเสี่ยวควังจะอยู่ห่างจากโรงเรียนไม่ไกลนัก ต่อมา ผู้อำนวยการโรงเรียนโต้แย้งว่าการระบาดของไข้หวัดใหญ่ ส่งผลให้มีนักเรียนเกือบ สามสิบ คนป่วย และการขาดเรียนของเสี่ยวควังจึงถูกมองข้ามไปด้วย จากการสอบสวนและการชันสูตรพลิกศพ สาเหตุการตายของเสี่ยวควังถูกระบุว่าเป็นภาวะขาดอากาศหายใจ ขณะสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ไม่ใช่การฆาตกรรม โดยมีเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เหตุเกิดที่บ้าน ผู้เสียชีวิตเป็นนักเรียนมัธยมต้น มีบุคลิกเก็บตัว อาศัยอยู่คนเดียว ผู้ปกครองทำงานนอกบ้าน และไม่ค่อยได้กลับบ้าน สอง ผู้เสียชีวิตชอบแต่งกายและกระเพศ หลังจากการสอบถามพ่อแม่ พบว่าเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาเคยเห็นลูกชาย สวมเสื้อผ้าของลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิง และใช้อุปกรณ์เสริมหน้าอกปลอม สาม การพบรอยน้ำตาเทียนบนเตียง และบนชุดว่ายน้ำในที่เกิดเหตุ ทำให้เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้เสียชีวิตมีนิสัยชอบทำร้ายร่างกายตัวเองในระดับหนึ่ง และสุดท้ายจากการชันสูตรพลิกศพ พบว่าผู้เสียชีวิตมีภาวะขาดอากาศหายใจ และตรวจพบคราบอสุจิของผู้เสียชีวิต เนื่องจากในอดีตเคยมีคดีการเสียชีวิตจากการช่วยตัวเองจนตกอยู่ในภาวะขาดอากาศหายใจของนักศึกษาป.โท จึงคาดเดาว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นเป็นกรณีเดียวกัน ดังนั้นทางตำรวจจึงสรุปคดีของเสี่ยวควังว่าเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เนื่องจากไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของบุคคลภายนอก และไม่มีหลักฐานพิสูจน์การมีอยู่ของบุคคลอื่น และแน่นอนว่าครอบครัวย่อมไม่พอใจกับข้อสรุปนี้ จึงขอให้ทำการพิจารณาคดีใหม่ เพราะนายควังมั่นใจว่าลูกชายของเขามีสติสัมปชัญญะ และเป็นเด็กดี ไม่มีทางที่จะทำเรื่องอันตรายแบบนี้แน่นอน และมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่หลังจากถูกมัดมือมัดเท้าแล้ว เขาจะแขวนตัวเองไว้กับขื่อ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการสวมเดรสสีแดง และชุดว่ายน้ำเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน ครอบครัวของเสี่ยวควังซื่อสัตย์และดูเป็นมิตรมากๆ ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย แต่เสี่ยวควังค่อนข้างพูดน้อย ชอบเก็บตัว และไม่ค่อยทักทายคนอื่นก่อน พอเสียชีวิตกระทันหัน คนทั้งหมู่บ้าน จึงคิดว่ามันไม่ปกติเป็นอย่างมาก นอกจากนี้มีคนในหมู่บ้านอ้างว่าเห็นชายแปลกหน้าที่สวมหมวกและสะพายกระเป๋า แต่ทางตำรวจก็ปฏิเสธที่จะรื้อคดีนี้ใหม่ทว่าสามสิ่งที่ยังคงค้างคาและหาคำตอบไม่ได้ก็คือทำไมเสี่ยวควังถึงสวมเดรสสีแดงทับกับชุดว่ายน้ำ รอยเข็มบนหน้าผากของเสี่ยวควังมาจากไหน และทำไมมือและเท้าของเสี่ยวควังถึงถูกมัดอย่างชำนาญ หนึ่งในการคาดเดาที่อาจจะทำให้หลายคนขนลุกขนพองก็คือ ว่ากันว่าเกี่ยวข้องกับความเชื่อของลัทธิเต๋าที่เรียกว่าหยางเฉียวกุยหรือการเลี้ยงผีเด็กคล้ายกับการเลี้ยงกุมารทองตามความเข้าใจของคนไทย โดยทำกับเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบห้า ปี ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุ เสี่ยวควังมีอายุ สิบสาม ปี กับอีก สิบสาม วันพอดี ผู้ตั้งข้อสังเกตนี้มองว่ามีการใช้วัตถุเพื่อสื่อถึงธาตุทั้งห้า ได้แก่ ชุดว่ายน้ำ แทนธาตุน้ำ เดรสสีแดง แทนธาตุไฟ ตุ้มถ่วงน้ำหนัก แทนธาตุทอง คือ แทนธาตุไม้ เศษดินที่พื้นแทนธาตุดิน ส่วนรอยเข็มที่หน้าผากคือการแยกวิญญาณออกจากร่าง แต่ใช้ตุ้มถ่วงน้ำหนักเพื่อฉุดรั้งวิญญาณเอาไว้ในห้อง เนื่องจากมีความเชื่อว่าหากกักขังวิญญาณไว้ในที่มืดถึง สี่สิบเก้า วัน วิญญาณก็จะยิ่งทวีคูณความโกรธแค้น และการที่สวมเดรสสีแดง แล้วถูกแขวนอยู่บนขื่อนั้น อาจเป็นการทำลายดวงวิญญาณให้แตกสลาย จนไม่สามารถกลับชาติมาเกิดได้อีก ดอกไม้สีขาวที่ติดอยู่ ก็ใช้เพื่อสะกดวิญญาณนอกจากนี้มีคนมองว่าการมัดแบบนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อตายเร็วเกินไป เป็นการค่อยๆตายอย่างทรมาน เพราะยิ่งตายทรมานเท่าไหร่ ผีก็จะยิ่งเฮี้ยนยิ่งดุมากเท่านั้น นอกจากความเชื่อลึกลับเรื่องเลี้ยงผีแล้ว ก็มีชาวบ้านคาดเดาว่าเสี่ยวควังไปลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น หรือบังเอิญไปทำสิ่งที่ไม่ควรเข้า จึงโดนลงโทษ ขณะที่คนไม่เชื่อเรื่องผีสาง ก็ตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นฝีมือของอดีตสามีและลูกชายคนโตของแม่ ที่สมคบคิดกันฆาตกรรมเสี่ยวควัง เพื่อแก้แค้น แต่ทางตำรวจก็ยืนกรานว่าทั้งคู่มีหลักฐานที่ยืนยันความบริสุทธิ์ หนึ่งในความเห็นที่น่าสนใจก็คือ สังคมจีนในปัจจุบันเต็มไปด้วยเด็กๆที่ถูกพ่อแม่ทิ้งไว้ และได้รับการเลี้ยงดูในชนบทโดยปู่ย่าตายาย ทำให้มีคนชั่วที่มุ่งเป้าหาผลประโยชน์จากเด็กกลุ่มนี้ คนพวกนี้ไม่เพียงแต่ลอบข่มขืนเด็กสาว แต่ยังล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้ชายด้วย อย่างไรก็ตาม คดีนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยังแก้ไขไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งปัญหาสังคมที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ